อ่าทุกคนทักทายสวัสดียามเช้าเด้อ ตอนนี้เราก็เตรียมกระเป๋าเนาะ นี่ เตรียมกระเป๋าเรียบร้อยทุกคน กับกระเป๋าเครื่องแต่งหน้านะโอ้สิไปแต่งหน้าอยู่ไสเนาะนี่นะคุณนะครบสุดเลยปัน ปันทับจ้างแต่งหน้าทุกคนนี่ อุปกรณ์การแต่งหน้าครบสุดเลย เป็นกระเป๋าใหญ่เลยทุกคน นี่นะ อ้าวนี่แหละกับกระเป๋าเสื้อผ้ากระเป๋าแต่งหน้าทุกคน และอันนี้ก็จะเป็น ของฝากของต้อนทุกคนจากฝั่งลาวเด้อนี่นะ เตรียมจักผักจักยอดบุญยอดสารนี่ จักไม้ ไม้ปอกไม้แปกไม้อ้อยไฟทุกคนครบสุดเลยเนาะมีฮอนหมากกระบกนะนี่นะ อันนี้จะเป็นยอด ป่ะทุกคนงานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลานะบัดนี้ก็คือได้เวลาไปทำงาน อยู่ที่ฝั่งไทยเลยได้บัดนี่เออนี่แหละเตรียมกระเป๋ากระเป๋าเนี่ยอยู่นั่นกินแล้วเรียบร้อยเนาะเออไปเอาหอกอาหารไปเอาเนี่ยที่เป็นพ่อของเราทุกคนพระ ไปทำงานเลยไหนไหน
อ่ะ
ไปตามหาความฝัน <laughs> อืม
ตั้งมกตั้งใจเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
ไปข้างหน้าให้ได้หลายกว่าเก่าเออเนี่ยทุกคน
ซอกเงินซอกคำ อืม
เอานี่แหละโอกาสหน้าค่อยมาอีกโอ้ยอีบดนดอกนี่เออ <laughs> เออค่อยไปค่อยมาเอาอีบดนสิมาลิดอีก
มันไปมันมา
เนาะ เนี่ยทุกคนเตรียมกระเป๋าเนี่ยยุนกินเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็คือรอรถอย่างเดียวเด้อถ้ารถทุกคน นี่แหละถ้ารถโดยสารนะ ก็คือเราจะนั่งรถสองแถวทุกคนไปที่ฝั่งไทยเนาะ ก็คือเราไปทางนี้เราจะบ่ได้นั่งเรือทุกคนน่าจะบ่ได้ลงที่ท่าเรือนะ เพราะว่าเราสิไปลงอยู่ที่คิวรถหลักสี่ทุกคนก็จะเป็นคิวรถที่ไประหว่างอ่าแขวงเนาะและก็ ไปข้ามฝั่งแน่เนาะจะมีรถโดยสารเนาะเป็นรถบัสข้ามฝั่งทุกคนเราก็จะนั่งรถบัสนะข้ามฝั่งข้ามขัวมิตรภาพเนาะเราก็จะได้นั่งรถบัสนะข้ามไปที่ฝั่งนครพนมเนาะโดยใช้สะพานมิตรภาพทุกคนเนาะเออ เอาเดี๋ยวลองเบิ่งกันทุกคนเราก็บ่เคยนั่งจักเทื่อเนาะ ก็เป็นครั้งแรกเนาะที่นั่งรถบัสเนาะข้ามสะพานมิตรภาพเนาะระหว่างจังหวัดนครพนมกับแขวงคำม่วนทุกคนเออตอนนี้ก็กำลังรอรถสองแถวอยู่เนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณแปดโมงทุกคนเนาะเดี๋ยวเราจะรอรถก่อน นี่เราก็ ไล่ใส่เวลานำทุกคนเพราะว่า เส้นทางที่เราไปนี้มันก็ ยังบ่ทันดีปานใดเนาะเออก็ยังเพอยู่ทางเนาะยัง ซ่อมแปลงบ่ทันแล้วเทื่อทุกคนน่าจะฮอดพุ้นก็น่าจะ สองชั่วโมงนะเออฮอดตะแขกนะสองชั่วโมง อืม เอาฝากติดตามเส้นทางการเดินทางของเฮากันทุกคนเนาะเป็นการนั่ง รถบัสเนาะข้ามสะพานมิตรภาพครั้งแรกทุกคนเออนี่แหละนครพนมคำม่วนเด้อเอาเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปรอรถเดี๋ยวเราจะไปครอบ แม่เฮากันเนาะเออตอนนี้ก็แม่ของเฮากำลังไปเอาอ่า เนี่ยอยู่ในกินเนาะเออน่าจะเอาไปฝากกระเจ้าเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่าของฝากน่าจะครบแล้วเออน่าจะบ่ได้เอาตืม ไป บัดนี้เราจะมา ทางหลุมกันบัดนี้จะมาขอแม่กับเอื้อยกัน โอ้ เมื่อต้มเรามื้อนี้ ว่าเราที่เราบอกไว้ทุกคนมันน่ะ นี่ ผ่าน้ำเลยนะ ผ่าน้ำแล้วไปมาอยู่ทางนี้บัดนี้ โอ้ปึ๊ด ปึ๊ด กันสิไปเฮ็ดงานเลยเด้ ข้างหน้าก็สิซื้อเสื้อมาให้โตเด้อ <laughs> ข้างหน้าก็สิซื้อเสื้อมาให้โตเด้อครั้งนั้นนะกันไปเฮ็ดเบี้ยงมาเด้อกันนะจื้อปอกก็ให้โตได้นี่นะโอ้ยหูความจะได้ไอ้ปืดน้อยนี่ข้างหน้ามันใหญ่แล้วนี่มาข้างหน้านี่มันใหญ่แล้วเป็นบ้าวแล้วนี่อืมจำนี้มันยังขี้ดื้อเลยเนาะปืดเนาะ ปุ่นนะข้างนี้นะได้ปอกคอข้างหน้าก็สิซื้อเสื้อให้โตเด้อเอออันนี้แหละไอ้ปืดนี่หูต้วมแต่ไหน เนาะไอ้ตุ๊ดไอ้ตุ๊ดไอ้ตุ๊ด <laughs> แม่ไปเฮ็ดเวียกจะได้ยังไง เดี๋ยวนะแม่เอ้ย เออเดี๋ยวจะไปทักทายเพิ่นว่าเดี๋ยวไปล้างมือก่อนไปจับแมวมาเอา นี่แหละนี่แหละนอนเด้อหูต้วมเด้อเป่าเฮือนเด้อไอ้ปึ๊ดน้อยไดเออนี่อันนี้เด้เอาไปยังนี่อันนี้ไม่ยัง
ให้เขาเลี้ยง
แมวเอาแมวน้อยไปให้กับเจ้าเลี้ยงป้าใส่ของพร้อม
มันออก
<laughs> เอาเอ้ยของเฮาทุกคนเอาแมวไปฝากกับเจ้านะ นี่นะ เอาแมวไปฝากกับเจ้าไอ้ปึ๊ดหูต้วมเด้อ เป่าเฮือนเด้อไอ้ปึ๊ดน้อย เอานี่แหละทุกคน <laughs> ใหญ่มากก็เป็นบ่าวแล้วไอ้ปึ๊ดนี่เนาะอืม เอาเดี๋ยวรอแม่ของเฮามาแต่ห้องน้ำทุกคน แล้วก็ขอพ่อกับแม่กันเนาะ แล้วก็ไปรอรถทุกคนเออเพราะว่าตอนนี้กำลังรอรถทุกคนแม่ของเฮากำลังรอรถเป็นหมู่นะ เอาไปทำงานหาเงินก่อน เออมาข้างหน้า คอยเจอกัน <laughs> อ่าทุกคนเดี๋ยวรอรถก่อนนะเดินทางปลอดภัยคือกันอืมไปไปก่อนเด้อ <laughs> บ๊ายบายบ๊ายบาย อ่าทุกคนวันนี้กะจะได้เดินทางนะจ๊ะ นี่พอดีเลยรถมาตอนสิบโมงทุกคนโอ้ยคิดว่าสิบ่ได้ไปละ เออเอ้า แม่อย่าเลื่อมเกลือบอกฟึดได้ <laughs> บอกฟึดอย่าให้มันออกทาง <laughs> ห่วงแต่หมาเนาะ <laughs> ฝากทุกคนในเวลาเดินทางกันจ้าเดี๋ยวย้อนยังมีรถนะเออคิดว่าสิบ่มีรถให้เขาไปท่าแขกอะนะนี่รอตั้งแต่เช้าจนฮอดตอนนี้เนาะตอนนี้ก็สิบโมงพอดีทุกคน ไปเดินทางกันทุกคนมุ่งหน้าสู่ อ่าคิวรถลักซี่นะนี่ ในเขาของเครื่องใส่เฮาเนาะมีตัวนี้กับตัวนี้ทุกคน ไป ผู้ร่วมชีวิตนี่ผู้ร่วม นั่งรถนำเฮาก็ถือว่ายังบ่หลายทุกคนเนาะเพราะว่าไปหาเอาข้างหน้านะเออไปหาเอาข้างหน้า เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าทางไปท่าแขกนะดีแล้วบ่รู้สึกว่าน่าจะโหดกว่าเก่าแล้วคิดว่า ตอนนี้ก็มาจอดอยู่ที่สมาคมเนาะนี่รถผู้โดยสารทุกคน สมาคมรถผู้โดยสารเด้อนี่มาหับเอาคนเนาะ ตอนนี้รถกำลังมาแวะหับเครื่องนะ
ไว้ที่จะได้เจ้า
คือเจ้ากำลังจะฝากของทุกคน
เอา
ตัวนี้
เอาสี่ก้อนนี้จะเอาเท่าไหร่
อืมอย่างน้อยนะ
เอาห้าสิบพัน
สี่ก้อนนี้
เอามาเล่งมาเล่งโทรหาเด้อมาเล่งโทรหาเด้อ
อืม ทุกคน ตอนนี้ยังพันออกจาก
ตัวนี้เอาหกสิบพัน
ตรงนี้ซะนะ
เอาห้าสิบไปเพราะว่าห้าสิบโลเลย
นี่ ยังพันออกจากบ้านเขาซ้ำเอา
ห้าสิบพอดีเป็นแสนหนึ่งเนาะ มาคุยเงี้ยก็ได้เจ้าคุณ
ตอนนี้ก็เตรียมตัวแล้วทุกคนใส่เพไว้เพราะว่าขี้ฝุ่นนะเออทั้งหน้าต้องขี้ฝุ่นแน่นอนทุกคน
มีอย่างว่า ปลาปะ
เออ นี่แหละเอาแพอัดหน้าอัดตาไว้ขี้ฝุ่นเต็มเลย นี่ เอาไว้โอกาสได้ค่อยมาใหม่ทุกคน อันนี้น่าจะเป็นหอยนะคิดว่า เพราะว่ากลิ่นหอยเลย <laughs> เป็นหอยเชอรี่อะทุกคนเออ น่าจะแมนน่าจะแมน
ตะเวนแยงตา เวลาห้าหกโมงแลง วัวควายกำลังเข้าแลง แกว่งหางไล่ยุงในคอก ส่วนตัวของเฮามารับจ้างเขาอยู่เมืองบางกอก มานอนไล่ยุงในตรอกขายแหงสู้แบบวันต่อวัน ป่านนี้บ้านเฮา กินข้าวแลงห่วมผ้าม่วนใจ จำปนปลาเค็งแม่ไข่ ลวกยอดผักใส่ข้างบ้าน มาเด้อกินข้าวเสียงยายเฒ่าเอิ้นเอาลูกหลานแต่เฮาหลายปีที่ผ่าน วิ่งไล่ความฝันต่อไป พ่อแม่ที่รอ ข้าวกินบ่พอมุมแลง จึงเร่เข้ามาขายแหงเบ้ามาน้ำตาสิไหล นี่ท้อกส กะแหงจันจอเพิ่นเที่ยวมาไลทบดอกทบต้นสิหาเอาใส่ทางเดียวเฮ็ดได้ ก็คือขาย ตะเวนแยงตา คิดฮอดทุ่งนาบ้านเฮา หลับตาเห็นผู้สาวเก่า ได้ข่าวว่าใกล้วันแต่ง ดีใจน้ำเพิ่นบ่กล้าไปเอิ้นขวัญเจ้าคำแพง ทุกมื้อเลิกงานยามแลง โทรหาแม่พ่อ เติมฝัน
เข้าสู่ถนนที่คุ้นเคยบ้าง อ้าวทุกคน ตอนนี้เราฮอดมหาไซนะ เส้นทาง มหาไซทุกคนเนาะไปท่าแขกก็ถือว่า ยังบ่ดีปานใดเนาะ เมื่อกี้นี้กายมาเห็นกระเจ้าเริ่มเฮ็ดทางเลยทุกคน กระเจ้าเริ่มขยายพื้นที่ทางออกนะ น่าจะขยายแล้วพุ่นแหละจึงเลยตามทางทุกคนคิดว่า อืมน่าจะอีกบ่โดนสิได้ใช้ทางที่ดีแล้วทุกคน เมื่อกี้กายมากกระเจ้ากระเตรียมแล้ววัดแทงทางแล้วเรียบร้อยทุกคน เอาอดเอาอดเอาบอกตัวเองทุกคนอดเอาเด้อ <laughs> เอามาเห็นแอวอ่อนๆนำกันทุกคนนี่แหละโอ้ยสุดยอด มันอยู่ดาวอังคาร <laughs> เฮ็ดแอวอ่อนๆไปแซงไหนกันเลย ก็นะ อืมโยมไปเลย เดี๋ยวมาเบิกทางพีทุกคนบัง ผู้โดยสารของเรา อืมฝุ่น ยังหลาย ตอนนี้กำลังไปส่งผู้โดยสารอยู่ที่มหาไซทุกคน กำลังขับรถเข้าไปที่มหาไซนะ ตอนนี้ อืม ฝุ่นหลายแท้ เอ้าจอดนี่บ่ อืม
เออได้เลยลงไปท่าเดี๋ยว
อืม
ไปลงลูก
อ่า ตอนนี้มาจอดส่งผู้โดยสารเด้
เออ
อ คนนะ
แล้วย่างไปท่าผู้เลยอ่ะมันได้แล้วสำนึกขอบใจ
เอา
ไปลงลูกลงลงลงโยกไม่ยากอยู่โอ้ย
อืม มาส่งผู้โดยสารทุกคน
เป่าลูกเอาแม่กับกับตาลูกมันเอานะแม่
ป่ะ
ตากระเป๋ามันจะทิ่มมันเลยวันนี้
เดินทางกันต่อทุกคนเออ นี่แหละเราก็อาจจะถ่ายบ่หลายนะ
เออ
เพราะว่าฝุ่นทุกคนฝุ่นหลายหลาย
กระเป๋าสีส้มมันนี่
ฝุ่นหลายเกินไป อาจจะถ่ายแวบๆแวบๆนะทุกคน
เออเอา
อืม ตัวนี้ก็ใส่แพรปิดปากแล้ว เพราะว่าฝุ่นหลายแฮงทุกคน อืม เอาหลังจากส่งผู้โดยสารอยู่ที่ตรงนี้โดนแล้วก็เดินทางต่อเนาะ เดินทางมุ่งหน้าสู่ หลักสี่ทุกคน เออ ถ้าแค่หลักสี่นะ เขาจะขึ้นรถอยู่ที่ อ่า คิวรถหลักสี่กันทุกคน อืม
ว่ามันอยู่วันไหนเอาไปนัด
เอาทุกคนตัดภาพมาตอนนี้เราก็มาฮอด คิวรถเนาะ คิวรถหลักสี่เป็นที่เรียบร้อยทุกคน อันนี้จะเป็นศาลาผู้โดยสาร ขาเข้าขาออกระหว่างประเทศทุกคน เฮามาฮอดกาป้าทุกคน เดี๋ยวจะซักพื้นในพังก่อนบาทนี้นะโอ้เส้นทางการเดินทางทุกคน ปกติเส้นทางนี้เนาะถือว่าสิโหดส่ำใด ระหว่างอ่ายมราชไปหาท่าแขกทุกคนบ่ว่าจะเป็นทางยากสักใดก็บ่ถึงขนาดนี้ทุกคนก็คือมื้อนี้อ่าก็เจ้าเอาหอยขึ้นหลังรถนะทุกคนแล้วมันคาวหอยแห้งทุกคนเป็นหอยเชอรี่นะคาวหอยแห้งแบบแบบเกือบแบบเกือบหักแตกอ่ะทุกคนโอ้สุดยอดได้ย้อนขย้อนแบบยังอยู่รอดปลอดภัยทุกคนโอ้มื้อนี้ถือว่าโหดเติบนะเออแล้วก็เส้นทางการเดินทางของเราที่ขับมานะเนาะที่นั่งมาก็ถือว่าเขาเจ้าเริ่มเฮ็ดทางกันแล้วทุกคนเออเส้นทางเนาะไปอ่ายมราชเนาะเส้นทางหมายเลขสิบสองทุกคนก็ถือว่าเขาเจ้าเริ่มขยายอ่าขยายทางเนาะเออถือก็ถือว่ากำลังเริ่มซ่อมแปลงทางแล้วทุกคนน่าจะอีกบ่โดนก็น่าจะได้ทางดีแล้วเนาะเออแต่ว่าตอนนี้ก็ใช้ทางแบบนี้ไปก่อนเนาะเอาเมื่อกี้นี่เราก็ไปซื้อปีทุกคนเนาะเป็นปีผู้โดยสารทุกคนเออก็เป็นครั้งแรกนะที่เรานั่งรถบัสเนาะข้ามสะพานมิตรภาพไปที่ฝั่งนครพนมทุกคนเมื่อกี้ก็ซื้อไปห้าสิบพันกีบทุกคนค่าปีเนาะนี่แหละเราก็ซื้อเรียบร้อยเนาะตอนนี้ก็กำลังรอรถทุกคนเพราะว่ารถก็ออกตอนสองโมงอืมตอนบ่ายสองโมงนี่เองทุกคนเราก็ออกจากเฮือนก็ถือว่าสวยเติบเนาะเออถือว่าจะก็สวยๆอยู่แหละเราก็เลยได้อ่าฮอบบ่ายทุกคนเนาะเออรถฮอบบ่ายฮอบตอนเที่ยงทุกคนพูดแหละเดี๋ยวอีกจักหน่อยก็สิได้ขึ้นรถแล้วเนาะนี่ตอนนี้ก็ประมาณหนึ่งโมงทุกคนหนึ่งโมงยี่สิบห้านาทีนะเดี๋ยวอีกบ่โดนก็จะได้ขึ้นรถแล้วเอาติดตามเส้นทางการเดินทางของเฮากันทุกคนการนั่งรถบัสข้ามครั้งแรกนะสะพานนี้ทุกคนปกติสะพานอื่นสิข้ามตลอดแต่ว่าสะพานอ่าระหว่างท่าแขกหานครพนมเนาะแล้วสะพานมิตรภาพแห่งนี้ก็คือยังบ่ทันบ่ทันเคยข้ามจักเทื่อทุกคนมีแต่ข้ามท่าเรือนะเอาเดี๋ยวไปเบิ่งกันทุกคนนี่แหละไปเบิ่งวิวบรรยากาศเนาะการข้ามน้ำแม่น้ำโขงทุกคนเออเอาตอนนี้ก็กำลังรอรอรถออกทุกคนประมาณสองโมงประมาณสองโมงได้รอบตอนเที่ยงเนาะเออได้รอบได้รอบตอนเที่ยงนี่แหละเราก็ซื้อหมากไม้ทุกคนอันนี้จะเป็นหมากกระทันนะกินแก้เมารถ <laughs> บ่เคยเมาก็ได้เมาทุกคนเอ้ยสุดยอดเลยดีนะบ่เคยเมาก็ได้เมาเออถือว่าโหดเติบนะโหดอีหลี <laughs> เพราะว่าข้าวหอยทุกคนคือข้าวหอยสลีเออคันว่าข้าวหอยน่าจะบ่เป็นขนาดนี้นะเออแต่เถื่อยังไปฮอตจอดถึงอยู่อันนี้เกือบบ่ฮอตเกือบจอดบ่ถึงทุกคนเออจนกินมากระทันหมดแหละเออเอานี่นะจ้านี่ กำลังรอรถนะคะ อันนี้จะเป็น อ่ารถผู้โดยสารเนาะที่ไปแต่ละแขวงทุกคนไปที่ไปแขวงนั้นแขวงนี้ก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้เนาะเออแล้วก็ไปแต่ละหัวเมืองแน่ก็อยู่ที่อ่าคิวรถหลักสองหลักสามทุกคน อันนี้จะเป็น อ่าไปต่างแขวงเนาะก็จะขึ้นอยู่ที่คิวรถหลักสี่ทุกคน นี่รถก็ถือว่าออกไปหลายคันแล้ว